ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะทำส่วนที่เป็น น้ำกะทิใบเตยที่จะใส่ในตัวเค้กก่อนนะคะ ในส่วนของน้ำกะทิใบเตยเนี่ย ติ๊กจะใช้น้ำกะทิ 50 มิลกับนมสดนะคะ 50 มิล แล้วก็ใบเตยประมาณ 8 ใบนะคะ ใบเตยประมาณ 8 ใบโดยที่หั่นไว้แล้วอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาปั่นรวมกัน เราจะมาเตรียมส่วนผสมนะคะ ที่เป็น กะทิ แล้วก็นมอย่างละ 50 มิลก่อน อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ บางคนถ้าเกิดอยากให้เข้มข้นกะทิก็ใช้กะทิเพียวๆไปเลยก็ได้ ไม่ต้องผสมกับนมนะคะ แต่ว่าติ๊กกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเข้มไปเลี่ยนไปนะ ก็เลยแบบ ผสมหน่อย นี่พอเราปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอามากรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ เอาตัว เนี่ยค่ะ ใบเตยออกนะคะ ทีนี้ก็ตีสปันเค้กนะคะ เราก็ใส่ นี้ นี่เราก็ตีไข่จนขึ้นฟูเป็นครีมแล้วนะคะ ลักษณะเนี่ยเวลาเราดูยังไงว่าเฮ้ยไอตัวส่วนผสมของเราเนี่ยมันได้ที่เราหรือยัง เราก็สังเกตว่าเวลาเรายกตะกร้อขึ้นมาเห็นไหมคะว่า ตัวของครีมอ่ะมันจะไม่หยดลงเป็นสายนะคะ คือถ้าหยดลงเป็นสายเป็นน้ำเนี่ย อันนี้คือแบบยังไม่โอเค นี่เห็นไหมคะว่ามันตัวครีมเนี่ยมันจะแบบเกาะอยู่ที่ไม้พายนะคะ โอเค ลักษณะนี้ใช้ได้ละ กลิ่นวานิลาลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา ไม่ใส่เยอะเพราะว่า เราใช้ตัวใบเตยอะค่ะ เรามีกลิ่นใบเตยอยู่แล้ว ทีนี้เราตีสปีด ต่ำนะคะ ให้ตัวแป้งเนี่ยเข้ากันดี ก็เราตีจน ส่วนผสมของแป้งนะคะ เข้ากันดีแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะเติมในส่วนของน้ำมันค่ะ ส่วนสุดท้าย ใครจะใช้เนยละลายก็ได้นะคะ แล้วก็ในหรือถ้าจะไม่ใช้เนยละลายเนี่ยใช้น้ำมันแบบติ๊กก็เป็นน้ำมันอะไรก็ได้เช่นกัน แต่ ในส่วนของติ๊กเนี่ยติ๊กชอบใช้น้ำมันทานตะวัน เพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีกลิ่นฉุนนะคะ ก็เหมาะที่จะเอามาอบขนมอะค่ะ ทีนี้มีคนบอกว่าริบบิ้น stage เป็นยังไงสังเกตเห็นไหมคะ ตอนเทเค้กเห็นชัดไหมว่าเนี่ยค่ะ มันจะเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าริบบิ้น stage นะคะ ฟองอากาศใหญ่ๆที่ปุดๆขึ้นมาเนี่ยเราก็ทิ่มๆมันหน่อยเนาะ อุณหภูมิที่ใช้180นะคะ ติ๊กจะตั้งเวลา ไว้ที่ 30 นาทีก่อน แต่ สักประมาณนาทีที่ 20อะค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะแวะมาดูเตาอีกทีหนึ่งว่าตัวของเค้กเนี่ยนะเขาปูดเต็มที่แล้วหรือยังเพื่อที่จะเช็คสุกนะคะ ทีนี้เรามาดูที่เค้กนะคะ เค้กของเราตอนนี้เนี่ย ฟูได้ที่แล้วนะคะ มาดูกันว่ายังเหลือ9นาที ดูยังไงว่าตอนนี้เค้กมันสุกหรือไม่สุก จริงๆเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยจิ้มลงไปตรงกลางเค้กดูนะคะ ว่ามันมีตัวแบบเนื้อเหลวๆนะติดมาไหมถ้ายังเหลวอยู่ก็แสดงว่าข้างในยังไม่สุกดี แล้วก็จิ้มเลยระวังหน่อยเนาะติ๊กเคยแบบมือลวกอ่ะ บางทีไอ้ที่มันดึงๆมันคือความนิ่ม เอ้ยมันสุกแล้ว ร้อน อึ๊บ สุกยังสุกยัง ยังไม่สุกดีนะ เห็นที่ปลายไม้จิ้มฟันเนาะมันยังเหลวอยู่นะคะเนื้อมันยังไม่สุกนะคะ เป็นสีเขียวอ่อนๆติดมือเนื้อ batter ยังไม่สุก เค้กก็อบสุกแล้วนะคะก็แซะขอบเค้กนิดนึง แซะอย่างระวังระวังหน่อยนะคะเพราะเค้กมันนิ่มมากนะคะออกมาจากเตาใหม่ๆนิ่มมาก เค้กนิ่มมากๆเลยอ่ะ เราก็จะคว่ำเค้กนะคะ ก็อันนี้เวลาเราคว่ำเค้กเราอยากให้หน้าเค้กเรายังสวยอยู่เราก็ใช้ตัว เนี่ยค่ะ กระดาษไขเนาะรองกับ แผ่นรองเค้กนะคะ เวลาคว่ำหน้าเค้กก็ยังสวยแต่จริงๆอ่ะเค้กอย่างเราทำเค้กมะพร้าวเนี้ยเราปาดครีมอยู่แล้วมันก็ไม่เห็นหน้าเนาะแต่ถ้าเป็นเค้กส้มหรือเค้กที่เป็นใสๆอ่ะมันก็ต้องอาศัยหน้าสวยๆนะคะ แต่อันนี้คือ เนื่องจากติ๊กมีตะแกรงมีอยู่อันเดียวไงแล้วเดี๋ยวตะแกรงนี้เดี๋ยวติ๊กจะไว้ใช้รองตรงตูดไงให้มันระบายความร้อน คว่ำเค้กดีกว่า เราพลิกด้านเค้กอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว หน้าเค้กก็ยังสวยงาม ทีนี้เดี๋ยวเราพักเค้กนะคะให้เย็น คลายร้อนนะคะพักเค้กให้คลายร้อนก่อน ระหว่างนี้ไปทำซอสต่อดีกว่า ที่เราจะทำในซอส ที่เป็นตัวซอสมะพร้าวนะคะอันนี้ติ๊กซื้อน้ำมะพร้าวมา เราก็จะใช้น้ำมะพร้าว200มิลนะ แล้วก็กะทินะคะกะทิก็เป็นหัวกะทิเนาะเมื่อกี้ติ๊กลืมบอกไปว่าติ๊กใช้หัวกะทิในใส่เค้กด้วยนะคะ ใส่หัวกะทิลงไป100แล้วก็น้ำตาลนะคะเดี๋ยวจะชิมดูว่าน้ำตาลในสูตรเนี่ยมันเป็น50กรัมก็ใส่ผสมลงไปแล้วกับน้ำมะพร้าวกับกะทิเนี่ยนะคะคนให้ละลายแล้วก็ชิมดูก่อนว่า เราคิดว่ามันหวานโอเคหรือยังนะคะถ้าไม่โอเคเนี่ยเราก็เติมน้ำตาลลงไปนะคะ ทีนี้ก็จะใส่เนื้อมะพร้าวนะคะลงไป100 กรัมด้วยเดี๋ยวเอาไปปั่น นี่เราก็ใส่ตัวแป้งเนี้ยค่ะลงไป อันนี้ติ๊กจะใส่ใบเตยลงไปอันนี้ใช้ประมาณ3ใบนะคะ ใบเตยหอมอ่อนๆเนาะ นี่ก่อนที่จะข้นหนืดนะคะ เราก็จะช้อนในตัวเตยเนี้ยหยิบเตยเนี้ยออกไปทิ้งก่อน เวลาเอาไปทำอาหารมันจะได้ง่ายหน่อย เอ้ยไม่ใช่เวลาเอาไปทำเค้กเนาะราดซอสเค้กจะได้ตักราดง่ายหน่อย ที่ข้นแล้วนะคะ เราก็พักซอสเนี่ย ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้ เพราะว่า เนื่องจากเค้กตัวนี้เดี๋ยวเราจะต้องตีวิปครีมแล้วก็ปาดวิปครีมไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเค้กและตัวซอสอ่ะต้องให้มันเย็นก่อนไม่งั้นวิปละลายอะจ้ะ เดี๋ยวเราจะตีวิปครีมกันนะคะ ก็ตีวิปครีมของเราเนี่ยถ้าจะให้วิปครีมมันขึ้นได้ดีแล้วก็เซตตัวนะคะได้นานเนี่ยก็ให้ใช้น้ำแข็งนะคะ แล้วก็เทน้ำเย็นลงไปหน่อยนะคะอังไว้แล้วก็ภาชนะเนี่ยควรจะเป็นสแตนเลสเนาะเพื่อที่มันจะได้แบบเก็บความเย็นนะคะได้ดี ในอันนี้ติ๊กแช่ในห้องแข็งไว้ก่อนตีประมาณ15 นาทีนะคะ ก็จะได้เย็นจัดๆวิปที่ใช้อ่ะติ๊กใช้วิป ทั้ง dairy และ non-dairy ผสมกันนะ อย่างละครึ่งครึ่งก็คือ dairy 200 non-dairy 200 แล้วเราไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วนะคะ ถามว่าทำไมต้องผสมเพราะว่าตัว non-dairy อ่ะ มันแบบมันจะทำให้เซ็ตตัวได้ดีนะคะ แต่ว่าแต่รสของครีมอ่ะมันจะไม่นุ่มละมุนละไมแล้วมันก็ หวานมากนะคะ ส่วน dairy ก็ละลายไวนุ่มละลายในปาก เพราะฉะนั้นก็เลยผสมกันนะคะ อันนี้คือตัวซอสมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวจะปาดซอสมะพร้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาวิปครีมออกมาเนาะ แบ่งมะพร้าวนะคะ ตัวซอสเนี่ยประมาณ3ส่วน เดี๋ยวเราจะใช้ ให้มันหมดไปเลยนะคะ ไม่ต้องเหลือเก็บไว้ วิปครีมนะคะ เดี๋ยวเราจะตีสักหน่อย นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปแช่ฟรีซสักพักหนึ่งก่อน แล้วจากนั้นน่ะค่อยย้ายไปใส่ตู้เย็น